สวัสดีครับผมท่านผู้ชมด้วยทุกคนด้วยนะครับก็
สวัสดีค่ะ
อยู่ใน กับ1 by 17,752นะครับก็อยู่กับปุ๋ยคริสเหมือนเดิมนะครับก็ ไม่มีใครเล่นสักคนเลยครับแต่ว่ามีพี่ผมอยู่
ไม่มีใครโทรมาค่ะ
ครับก็ ขุดเริ่มขุดจริงกันก็ พี่ปุยตีทำไมวะ
บ้านนะคะโคตรสวย
ก็
มีขุดหินเหรอ
พี่ผมก็ ตีขุดหินแล้วครับก็ ผมขุดดินนะครับด้วยกำปั้น
ซอมบี้
ก็ ประมาณนั้นเนาะ
ฉันกลัวจ้ะ
เจอซอมบี้เหรอ
แต่ว่าซอมบี้โดนเผาอะ ฆ่าหมูไอ้บ้า นี่ไงติดไฟเลย
4 บล็อกจบเรื่อง ก็ ผมน่าจะอัดถึง10 นาทีนะครับ ประมาณนั้นน่าจะได้5 ดาวแล้วครับ โอเค วันนี้น่าจะได้ น่าจะไม่ได้
โอ้เจ็บ
ก็ ขุดอีกเพิ่มอีกได้16 บล็อกก็ น่าจะพอ
มันไม่มีแกะเลยอ่ะ จะทำที่นอนได้จังได
ประมาณนั้นครับก็ โอเค
รู้สึกแหลกๆ
ก็ เดี๋ยวเอาโต๊ะครับมาให้หน่อย โต๊ะครับ
ไปวางไว้ในบ้านใช่ไหม
นั่นแหละ ประมาณนั้นนะ ก็ ผมจะเอา มา
นี่กำลังจะมืดแล้วนะ ให้ตัดไม้มาหน่อยได้ไหมนิดนึง
ก็ได้แต่ไม่มีขวาน
ไม่เป็นไรไม่ต้องตัดก็ได้
ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับก็ มืดซะด้วย
สร้างประตูให้ยากให้
วันนี้เป็นวันฝนตกนะคะโคตรเซ็งอ่ะเซ็งเซ็ง ก็ ผมเกลียดฤดูฝนนะครับมันทำให้เราหนาวใช่ไหมครับ ก็ บางคนก็บอกว่าใช่ บางคนก็พูดว่าไม่ใช่ ที่จริงอ่ะจะ แต่สังเกตว่ามันจะ เป็นพายุ บางคนก็สังเกต ขุดสัก11บล็อกได้แล้วกัน นะฮะ น่าจะ สัก
เอาอะไรเหรอ
เอาทรายแล้วก็ เอาทรายมาได้16กว่าๆแล้วก็เข้าบ้านต่อ เข้าบ้าน
อุ้ยมืดมากเลยอ่ะ
ก็มืดแล้วนะ แล้วก็ ผมกลัวมากอ่ะ ผมกลัวมากนะครับก็กลัวซอมบี้กัดนะครับก็ แต่พวกเราไม่มีทอสนะครับน่าจะ เล่นแมปเซิร์ฟแบบ Survival นะครับเอาตัวชีวิตรอดนะครับก็ Survival บางคนก็พูดว่า Survival ชื่อเป็นยังไงก็จะเป็นชื่อผู้รอด เอาตัวชีวิตรอดนะครับก็ ใช่ไหมพี่ปุ๋ย
โอเคเรียบร้อย
โอเค
ใช่แล้วค่ะ โอ้ยตี
มีเนื้อหมู4อันเหรอ อะไรวะ ท่านผู้ชมครับ ซอมบี้ใส่ชุดก่อนหนังนะครับก็ อะไรวะอะไรน่ะ ซอมบี้มันถือลูกธนูนะครับก็ บรรยากาศก็หนาวหนาว ผมหนาวนะครับก็ ผมเปิดอันนี้นะครับเครื่องบินกับ Wi-Fi นะครับก็ แบบบางคนก็ไม่เปิดนะครับอาจจะฟ้าผ่าได้นะครับก็ถ้าเกิดใครเปิดก็ฟ้าจะไม่ผ่านะครับก็ใช่ไหมพี่ปุ๋ย
ใช่ใช่ผมเคยกินนะคะดีใจ ใจ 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 อุ้ยถือขวานเหล็กด้วย
ไม่
อุ้ย
โอ้ โอ้ยฆ่ามันได้
ถึงกับพี่ถึงกับตายเลยอ่ะ
โกน ทำไม ท่านผู้ชมครับผมใช้ทรายนะทุบตีมันนะครับตายเลยนะครับตายเลย
ผม
อ่ะ มาเอาของ
นี่ทรายของเธอ
เอามา รีบเอาฟาคุณฟาโล
ดาบฉันให้เลย
ฮะ
ดาบเอาให้เลย
ทำไมเหรอ ตอนตีนะไม่แรงเหรอ พี่ปุ๋ย
ไม่ เธอน่าจะ ไปเก่งกว่าฉัน
ก็ได้ ท่านผู้ชมครับผมได้ดาบจากพี่ผมนะครับ มีอะไรไหม มีประตูก็ เสียงมันก็ดังอยู่แหละ พี่ผมขุด อันนี้นะครับเป็นหลุมใต้ดินนะครับเป็นใต้ดิน ผมบอกทำไมวะก็ คือ ก็ประมาณนั้นนะครับก็มีทอส ตั้งอยู่สี่ท่อนใช่ไหมสี่ท่อน หนึ่งสองสามสี่สี่ท่อนจริงเหรอแต่เราค้ามาจะเป็น6ท่อนใช่ไหม ก็ มืดอยู่นะครับก็ ยังค่ำอยู่นะครับก็ ตอน อันนะ ใน part ก่อนนะผมก็จะได้ผมนะได้ redstone มานะครับก็ ผมนะจะเอา redstone นะมาทำเป็นนาฬิกานะครับเพราะว่ามันช่วยเราได้นะครับก็ คือ เป็น พระอาทิตย์ขึ้นมาเยียง ดวงจันทร์มาขึ้นเยียงก็
เป็นเวลา
ใช่
ว่าตอนนี้แบบพระอาทิตย์เท่าไหร่
ก็ ใช่ ก็ ผมนะ ได้หมวกทองนะครับ จากซอมบี้ พี่ปุ้ยเราได้หมวกทอง
จริงเหรอ ตอนไหนตอนนี้
ใช่ตอนนี้ดู
ไอ้ยะ
เราฆ่า
น้องหมูอยากเข้าบ้านด้วย
เหรอ
ไม่ใช่
เราฆ่าซอมบี้ได้ให้มันเข้ามาแล้วก็สับมันนะแล้วก็ตายแล้วก็เป็นนาทีแล้วนะครับก็ท่านผู้ชมนะครับก็ ขอ ให้ถึงตอนเช้านะครับ ก็เช้าแล้วนะครับก็ อุ้ยผมได้แกะมาด้วยนะครับตัวนี้เฮ้ย skeleton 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 ซอมบี้มาเลยมาเลยไม่กลัวแกดอก แกกระจอกชัดๆ
ดอกฟ้าเก
เลเวล1แล้วโอ้ยโดนยิง
ไอ้เจ้า
ก็
หมู
เดี๋ยวไปฆ่าหมูแป๊บนึง ก็ผมจะฆ่าหมูนะครับโดยใช้ดาบหินนะครับไม่มีเหล็กสักก้อน
ยังไม่ได้ไปขุดเหมืองเลย
ใช่
มีเห็ด
วิเจอวัวอีกตัว นี่แน่ มันจะไปไหนเจ้าหนู ได้แล้ว ได้เลยอ่ะ ได้หนัง พี่ปุยเราเจอไผ่กอไผ่
เฮ้ยนี่มันเมืองเห็ดนี่
เหรอ จริงเหรอพี่ปุ้ยไหนไปไหนพี่ปุ้ยไปไหน
ก็อยู่อุ้ยเห็ดแกะ แต่ พี่อยู่ตรงไอ้นี่อ่ะ เดี๋ยวจะเดินไปรับแล้วกันนะ
อยู่บ้านนะ ผมเจอบัวอีกแล้ว ผมจะ เอา
นี่ปาฉันมารับเธอแล้วฉันอยู่ข้างบนอ่ะ
เจอแกะแล้ว
เจอฉันหรือยังปา
เดี๋ยวฆ่าแกะอยู่
แป๊บนึง ฉีก ปาขึ้นมาข้างบน
ผม
ระวังตัวฝักนะพี่อยู่ข้างหลังก่อน
ผมก็ มันพี่ผมเข้าห้องน้ำนะก็ 10 นาทีแล้ว บุกเลย เป็นไฟนะครับก็ อร่อยอร่อยครับก็ อัพถึง11 นาทีแล้วครับก็ ก็ผมขอเช็คมือนะครับก็ ตั้งบัตรเสร็จแล้ว พี่ผมอยู่นั่นนะครับก็ พี่ผม หยุดนะครับพี่ผมเข้าห้องน้ำนะครับ ก็ ผมได้อยู่กับพี่ปุ๋ยนะครับ ก็ ผมอยู่กับพี่ผมนะครับ พี่ปุ๋ยจงออกมา
มานี่
โอเค
มีขนแกะกี่อัน
สอง อะไรแวบๆ
แกะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe like share อย่าลืม คอมเมนต์ด้วยนะครับ ใครอยาก สร้างใครคอมเมนต์อยากสร้างอะไรก็ผมนะ จะจัดให้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย พี่ปุ๋ยบ๊ายบายเห็นไหม
บ๊ายบาย